เรามาอยู่กับ ทีมงานของ เถ้าแก่เชษฐ์ครับพี่น้อง เป็นงานขุดสระครับเอาดินไปถมครับ กับ SANY SY135C ครับ ช่วงนี้ฝนยังไม่ตกเท่าไหร่ครับพอวิ่งงานได้ครับ ถ้าตกมาหนักๆก็วิ่งไม่ได้ครับ งานก็มีเรื่อยๆครับพี่น้อง ตรงนี้ต้องการดินทรายเอาไปโปะหน้าดินครับ เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ ว้า เป็นดินทรายมันร่วงครับพี่น้อง ลั่นเลยลั่นเลย ช่วงนี้ขยายสระอีกครับพี่น้อง ขยายสระเรื่อยๆครับ ครับจานชาครับ พลขับ ฝีมือเนียนๆ ขยายสระเรื่อยๆครับ เดี๋ยวหามุมดีๆนะครับพี่น้อง ไปกลับประมาณ6 กิโลครับ โอ้ดินทรายอยู่ลึกมากเลยครับ ทีมงานนี้งานดีครับ ทำดีขุดดีครับงานงอกขึ้นเรื่อยๆ ถือว่าใส่เยอะครับ ไปได้ ขยายสระเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เพื่อจะเก็บน้ำหน้าฝนครับ ดินทรายอยู่ลึกครับ ประมาณเกือบ 2 เมตร ดินทราย เราขับครับ ฝีมือเนียนๆ